อะไรนะครับ
โอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แย่ค่ะร้อยล้านแล้วค่ะ
ผมสู่ร้อยล้านกันแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างคะโปรดิวเซอร์และผู้กำกับของเรา
ครับ
ครับ ดีใจสุดๆครับ
ลองดูก่อน
ดีใจมากเลยนะครับ กับผลตอบรับทุกอย่างนะครับ แล้วก็เห็นติดตามอยู่ทุกช่องทางเสมอครับลุ้นเงินทุกวันครับก็สู้เต็มที่ไม่มีท้อครับดีใจ
<laughs> ครับ
มีตรงเหรอคะ
ก็ตอนแรกรู้สึกรู้สึกว่าปากต่อปากกำลังทำงานดีมากๆเลยครับ week week สองนี่ก็ เหมือนแบบเปิดมาวันพฤหัสดีมากเลยแต่พอวันศุกร์นี่ก็ก็นอยกันเหมือนกันเพราะว่ามีแผ่นดินไหว
ค่ะ
เพราะมันกำลังพุ่งเลยปากต่อปากกำลังทำงานดีมากเลยแต่พอผ่านวันศุกร์ไปวันเสาร์ก็รู้สึกว่าคนก็ยังมาดูอยู่ แล้วก็ปากต่อปากก็ทำงานมากขึ้นอีกอะไรเงี้ยก็เลยลุ้นกันว่า หลังจากนี้เข้า week สามเราจะมีสงกรานต์ด้วยก็ตอนแล้วตอนนี้มันก็เจ็ดสิบกว่าล้านแล้วอย่างเงี้ยเราก็ยังหวังว่ามันจะพุ่งไปทะลุผ่านร้อยให้ได้ครับก็หวังว่าคนจะยังให้การสนับสนุนต่อไป แล้วก็ feedback ก็คือว่ากลายเป็นว่าคนที่อายุเยอะก็เริ่มมาดูหนังเรื่องนี้เยอะขึ้นมีคนพาครอบครัวไปดูอย่างเงี้ยครับก็หวังว่าทางนี้มันก็จะเริ่มแบบ เขาเรียกว่าอะไรทางที่คนมาดูทั้งครอบครัวจะเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
ซึ่งตอนแรกเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่แฟนคลับ ความคาดหวังมากกว่านั้น
ใช่ใช่เพราะตอนเพราะความความสนุกของหนังมันเหมือนแบบได้ทุกคนอยู่แล้วไปสู่แมสทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วนะครับก็หวังว่า
ใช่ครับ ทุกเพศทุกวัย ใช่
เหมือนคนจะมาดูได้กลุ่มกว้างอยู่แล้วครับ
เพราะหลายคนที่เข้าไปดูไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งใจเอาไว้ว่าจะร้องไห้นึกว่าจะเป็นเสียงขำอะไรกันปรากฏว่ามันก็มีที่แบบในเรื่องของความดราม่าที่ทำได้ถึงการตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
แอบอยากให้รู้สึกว่าเป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกัน ว่าเหมือนเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงก็อยากเชิญชวนให้คนมาดูรู้สึกว่าเป็นหนังสนุกหนังตลกบอกใน trailer อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอดูแล้วได้รับ feedback ก็หวังว่าแบบจะมีปากต่อปากที่ชวนกันมาดูเพิ่มเติมอะไรเงี้ยแล้วก็
ในในแง่ part ดราม่าเนี่ย
ใน part ดราม่าที่
ในความประทับใจ
แล้วบังเอิญเหมือนกันที่แบบช่วงนี้ของปีที่แล้วเราก็จะรู้ถึงเรื่องหลานม่าที่เป็นบรรยากาศครอบครัวมาดูในโรงกันเราคิดว่าช่วงนี้ของปีอีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนมาบรรจบ
แล้วดันมีคนเดียวกันเล่นด้วย
หวังว่า
<laughs> แล้วแถมมาอีกหนึ่งอีกนะฮะอะไรเงี้ย
มาที่สองคนเลยค่ะทั้งพี่เอแล้วก็พี่เป็นยังไงคะมัน
ครับ
fulfill ไหมหน่อยตั้งใจมากกับเรื่องนี้
ขอบคุณมาก
Fulfill ครับ fulfill ก็ผมว่าผมว่าอ่า มันเป็นมันเป็นงานที่ในในช่วงเวลาที่เราทำงานงานนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าผม ทีมนักแสดงทุกคนทีมโปรดิวเซอร์ทีมมันเป็นบรรยากาศกองที่มันที่มันสนุกแล้วมันมันตลกมากผมผมเลยเราเลยรู้สึกว่าผมว่าไอ้บรรยากาศดีๆเหล่านั้นความรู้สึกดีๆเหล่านั้นอะไรเงี้ยผมว่าคนคนดูก็น่าจะสัมผัสมันได้มันได้ผ่านผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรเงี้ยเราก็ดีใจมากๆที่ที่ในช่วงในช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยทุกคนก็ให้การตอบรับที่ที่ดีกับงานของพวกเรามากๆอะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณมากๆสำหรับใครที่ยังไม่ดูก็ชวนด้วยครับ
พี่เอล่ะคะเรื่องแรก
ดีใจครับในเรื่องแรก ก็ดีใจดีใจมากๆครับแล้วก็เอ่อเหมือนเหมือนที่พี่ๆทุกคนบอกเลยว่า feedback ค่อนข้างดีครับผมแล้วก็ให้กระแสตอบรับดีมากนี่ก็ดีใจมากๆ
คุณจมซีนดราม่านะ
ซีนดราม่าเหรอ
เออร้องไห้ตามเป็นทั้งโรงเลยลูก
ทำเลยเราไม่ท
หนูอยู่กับคนแถวนี้หนูก็เสียใจทุกวันแหละ
คนนั้น
นี่
พี่
ำ
ซีนดราม่านี่เขาซ้อมมาทั้งชีวิตเลยนะพี่
โอ้โห เพื่อเพื่อหนังเรื่องนี้เลยเหรอ
เพื่อหนังเรื่องนี้เลย
โอ้โห
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เล่นง่าย
ซ้อมมาทั้งชีวิต
มาที่อาม่า อาม่าเป็นไงบ้างคะ
ว่าว่าเขาดี
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ หลายๆคนก็แบบว่ายกเขาเป็นไอดอลเลยสำหรับตัวในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ที่ทำที่เมืองไทยไปได้
ขึ้นขึ้นชั้นหนึ่งเหรอ
ไม่ครับ
ก็ตอนแรกก็ไม่คาดฝันนะแต่ว่าตั้งใจบอกเลยว่าตั้งใจแน่ๆว่า มันเป็นตัวต้นเรื่องของเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็มันเป็น มันเป็นอะไรที่ มันละเอียดอ่อนมากอะในความรู้สึกเป็นความเป็นครอบครัวนะแล้วสมัยนี้มันจะเป็นกันเยอะที่ไม่เข้าใจกันแล้วพอเราอ่านบทแล้วเราเราก็ร้องไห้นะ เราก็สงสารหลานแล้วก็แบบ ว่าเราต้องเป็นอาม่าที่เป็นอาม่าที่อาม่าจริงๆแล้วต้องเข้าใจหลานแล้วให้หลานรู้สึกว่าเราเข้าใจเขาจริงๆแล้วเขาจะดีขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาแสดงก็เหมือนเขาเป็นหลานจริงๆนะคะส่วนตรงนี้เราก็จะดูเขานะใน character ที่หลานนะ แล้วก็เราก็เลยถ่ายทอดความรู้สึกว่าที่บทบอกมา ให้ได้มากที่สุดแล้วที่เราก็ไม่ได้เล่นเยอะนะแต่ว่าเราอ่านบทเยอะแต่บทเนี่ย ไม่ให้ตอนอื่นมาเลยให้แต่ตอนที่เราเล่นเราก็ต้องคิดเองว่าอ๋อมันมาอย่างนี้เนาะอะไรอย่างนี้ก็ต้องต้องต้องคิดเองด้วยนะคะเพราะเราเข้าใจว่าบทเนี่ยของผู้ใส่จะให้มาถึงแค่แล้วมันจะมีไคลแม็กซ์ไง ซึ่งตอนแรกเนี่ย ในเรื่องอ่ะเราไม่รู้ด้วยว่าพ่อเขาเนี่ยไปเจอ คนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วยที่เป็นคนไม่ดีเราไม่รู้นะ ตอนเราเล่นน่ะเราไม่รู้เราก็ ว่าลูกชายมากว่าทำ
คนนี้ค่ะมา
เออคนไม่ดี
ครับ
ใช่ใช่
เรื่อง
อาม่าตีได้เลยค่ะ
เออเนี่ย แค่กระทิงอ่ะแล้วเสร็จแล้วเออเราก็ไม่รู้เรื่องแต่ว่าที่จริงแล้วเขาไม่ดีเนี่ยมันดีมาก
ไม่ดี
อะไรเหรอว่าไม่ดีไม่ได้เหรอ ก็เลยแบบมันทำให้เราเข้ากับบทได้มาก กลายเป็นไม่ให้ไม่ให้บททั้งเรื่องกับดีอ่ะเราไม่รู้ไงเราก็เล่นจริงๆว่า เฮ้ยเราก็ให้เขาแต่งอ่ะทำไมลูกเราไม่ให้เขาหลานอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันลึกเวลาแสดงแล้วมันก็จะลึกถึง ไม่รู้จริงๆอันนี้มัน แล้วเราก็ดีใจที่ทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่หนังเรื่องนี้รู้สึกรู้สึกว่ามีอะไรที่ให้กับคนดูได้มากให้กับครอบครัว ให้ความเข้าใจเข้าใจกันถ้าเข้าใจแล้วก็จะกลับมาเดินกันได้ มันก็จะมีความรักความสำเร็จในครอบครัว
วันชอน
วัน
ครับพี่ครับ
จะโชว์ไหมคะจะโชว์เอลซ่าตรงนี้ไหมคะ
เอลซ่าเอลซ่าซะหน่อย
เอลซ่าอีกแล้วครับ
เออจะโชว์ตรงนี้ไหมล่ะ
เราคือตัว ตัวขโมยซีนสุดๆในเรื่อง
ตัวขโมยซีนของเรื่อง
ถูกต้องครับมาเซอร์ไพรส์ทุกคนครับมาขโมยทุกอย่างครับในเรื่องไป
เป็นยังไงบ้าง feedback ที่มาถึงบอลชอนกับเรื่องนี้
ก็ดีใจครับทุกคนก็แบบว่าทักมาเยอะในในไอจีอะไรอย่างงี้ก็มีเยอะอยู่ครับ ว่าเออจำได้นะไปดูเรื่องนี้มาอะไรอย่างงี้เห็นผมอะไรอย่างเงี้ย
จริง
จำได้ว่าเป็นบอลชอนเป็นพี่โดม
เป็นเป็นมาทอนพี่โดม
เป็นพี่โดมครับ ก็ต้องมาแปลอีกทีว่าไม่ใช่พี่โดมนะครับผมเองครับผม
แต่ว่าในในเรื่องรู้ไหมเขาต้องแบบว่า
ต้อง
ต้องขนาดนั้น
ตอนแรก
คือคือตอนแรกตอนแรกที่อ่านบทอะไรเงี้ยครับก็ก็นึกภาพไว้ระดับหนึ่งแต่ว่าพอไปพอไปหน้างานจริงๆอะไรเงี้ยพี่หมูพี่โต้งเขาแบบว่าพี่ขอแบบ มากกว่านี้พี่ขอมากกว่านี้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเป็นภาพซีนนั้นออกมา
แล้วเวลาพี่เขาขอให้ให้แสดงทำทำหน้ายังไง
อะไรนะครับ
ผู้กำกับให้เราแสดง
เราก็จะแบบว่า
ไม่ใช่อยากรู้หน้าผู้กำกับ
อ๋อ เอาหมายถึงว่าพี่เวลาพี่หมูบีบอะครับก็แบบว่าเฮ้ยบอจอนพี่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 ขอแบบเยอะกว่านี้นิดนึงเยอะกว่านี้นิดนึง
ไม่อยากรู้ตอนนี้เอลซ่าพี่หมูนี้ยังไงคะ
ผมบอกนิดเดียวเองครับเขาทำของเขาเอง
และถ้าซีนเอลซ่านี้เป็นความสามารถของผมเอง
เทคเฉย
เอาอีกแล้ว
มาคนไม่ดี
อันนี้ก็ทีเอลซ่าเอลซ่า
คนไม่ดี
มานี่เลยคุณไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีมานี่
มาตรงนี้ใกล้ๆได้ไหม
ครับ
เนี่ยแหละเธอคนนี้แหละ
ไม่ใช่เลยนะไม่ได้ทำอะไรก็ได้สูงขนาดนี้
ยังไงบ้างเราออกมาแล้วคนแบบ
ครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าของทีมจะเป็นเหมือนแบบเขาว่าเอ้ยเล่นเรื่องนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย ดี เอ็ม มาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือผมก็ไม่รู้จะไปเล่าให้ใครฟังครับแอบ
ฟังแล้วมัน
คือแอบตื่นเต้นไงไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวไปบอกว่าจะเล่นอันนี้นะเดี๋ยวเพื่อนจะแบบเฮ้ยโป๊เปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยยังไม่ได้ไปพูดครับผมแต่ว่าการทำงานผม happy มากผมดีใจในด้านอาชีพนักแสดงผมแล้วกันครับผมดีใจนะที่ได้เล่นภาพยนตร์นะครับแล้วก็ทุกคนเก่งมากๆนะครับทั้งสองคนนี้น่ารักมากๆเวลาอยู่ด้วยกันนะครับผมก็พี่ๆพี่โต้งพี่หมูเก่งมากครับแล้วก็นักแสดงทุกคนเก่งมาก
น่ารักน่ารักไหมคะ
ไอ้ดีไอ้ดีกล้าพูดตรงนี้กล้าพูดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่พูดเฉยๆถามไหมครับ
แล้วคือซีนที่เราต้องถ่ายใกล้ชิดกับพีพีนี่พีพีว่ายังไงบ้าง
ครับผมขออนุญาตนะครับ ในงานในงานเขาเข้าใจอยู่ในงานเขาเข้าใจอยู่ในงานครับ
พี่เขาทำอะไรเป็นเสรีอยู่แล้ว
ไม่ต้องล้วงกระเป๋าอะไรอ่ะกระเป๋าอะไร
เขาเสรีชนอยู่แล้ว เสรีชนอยู่แล้ว
feedback ของกระทิงก็เจอคนแบบนั่งเยอะ
ครับผมก็
ไปอย่างนั้นอย่างนี้
ครับแต่ส่วนใหญ่ก็แบบว่าเหมือนเขาก็แซวๆไปทางแซวๆอะไรอย่างนี้มากกว่าน่ารักน่ารัก
แซวว่าอะไรแซวว่าอะไร
แซวไม่แซวไม่รู้เขาขายของกัน
ในฉากครับ
ในฉาก กลับมาที่
ตั้งเป้าไว้ยังไงคะถ้าแบบเอออยากรู้เร็วๆ
ไปเลย
ครับหวังว่าปากต่อปากจะทำงานครับเพราะเท่าที่เห็นก็มีปากต่อปากเยอะมากที่เกิดขึ้นครับจากคนรอบๆตัวจากกระแสที่ติดตามอยู่ตลอด ทุก feedback ครับ หวังหวังว่าจะทำงาน แล้วก็ต่างประเทศก็ดูจะตื่นเต้นกันแล้วครับ ครับมีแบบคอมเมนต์จากหลากหลายนานาชาติเข้ามา
ตื่นเต้นยังไงครับพี่เวลาเขา
ชมอะไรมาไม่รู้เรื่องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เธอทำท่าเลย
ครับ
ว่า
เอาฝากพี่พี่ด้วยนี่ออกขอถามว่าแล้วต่างประเทศที่จะมีไปฉายยังไงบ้างไหมประเทศ
หมายถึงว่ามีนักแสดงไปไหมเหรอครับ
เอาไปถึงไปฉายจะไปฉายมีตอนนี้มีกี่ประเทศอะไรยังไงบ้าง
มี นับได้ประมาณเกือบสามสิบพื้นที่ทั่วโลกครับ
เริ่มทยอยฉายไปบ้างแล้วครับมีที่ประเทศลาวฉายไปแล้วแต่เพื่อนบ้านก็เดี๋ยวจะทยอยตามมาเยอะเลยครับ
ใช่ครับ ใช่กัมพูชา
แล้วเทศกาลหนังก็เลยกำลังจะเริ่มแล้ว
ใช่
ครับ
กัมพูชาเวียดนาม
อะไรเต็มไปหมด
เต็มมากมายตอนนี้ไต้หวันฮ่องกงออสเตรเลีย
ใช่ครับ นิวซีแลนด์ออสเตรเลียก็จะเดี๋ยวทยอยตามมาหมดเลย
ใช่
อ่ะอยากให้พี่ฝาก
อืม
เลยค่ะอยากอยากอยากทะลุร้อยเมื่อไหร่ดีคะ
มาตรงกลางเลยตรงกลางเลย
ทะลุร้อยเหรอครับ
เอออยากทะลุร้อยเมื่อไหร่บอกไปเลย
เย็นนี้ทะลุร้อยแล้ว
เย็นนี้
คุณพูดไปก่อนก็เชิญชวนครับอยากเชิญชวนทุกคนไปดูหนังเรื่องซองแดงแต่งผีนะครับเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนทีมงานทุกคนตรงนี้นะครับผมตั้งใจมากๆนะครับก็ฝากด้วยใกล้เวลาแล้วด้วยแล้วก็ใกล้เทศกาลวันหยุดแล้วด้วยนะครับผมใครยังไม่รู้จะไปทำอะไรก็ไป
เราหันมาตบตา
ฝากเลยค่ะ
ครับก็ ซองแดงแต่งผีนะครับอย่างที่พี่บอกเลยนะหมายถึงว่าผมว่าใกล้ช่วงเทศกาลแล้วนะครับใครที่อยากจะ มีวันมีวันหยุดแล้วก็หากิจกรรมครอบครัวหรือว่าอยากจะหากิจกรรมทำกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามาดูหนังด้วยกันก็ก็เป็นช่วงเวลาที่ที่ที่มันน่าจดจำแล้วเวลาเวลาผ่านไปแล้วเราก็ได้มามีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะครับยังไงก็ฝากทุกคนซองแดงแต่งผีนะครับเป็นหนังที่คิดว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับหมายถึงว่าหนังครอบครัวคนสูงอายุหรือว่าเด็กๆหรือว่าวัยกลางคนหรือกลางคนเฉียดขึ้นไปหน่อยแต่ยังไม่แก่มาก กลางคนเนี่ยแต่เลยวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าได้ได้หมดได้ทุกเพศทุกวัยครับว่าไงครับ
มีคำถาม แล้วถ้าไปว่างๆเนี่ยไม่เคยจะไปดูหนัง
ว่างตอนไหนเพิ่งจะกลับมาเมื่อวานเนี่ย ก็ดูไปตอนรอบสื่อแล้วก็บินเลย ใช่ครับบินเลย
เราก็ขยันถามเอง
จะถามแทนละ พี่กระทิงมีคำถาม
ครับ
อ๋อไม่มีละ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ที่ไหนนะคะ ขยัน insert กันลูก insert นะคะ
ได้
แม่ insert
เอา insert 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 ก่อน
ได้
insert insert ไม่เอา
ขอภาพนิ่งกล้องสีแดงนะคะ เป็นอัดธรรมดา ได้ไหมล่ะได้คนค่ะแต่ว่า ข้างหน้านะคะตรงนี้นะคะ ไม่อะไรก่อน โอเคเนาะ อะไรนะ insert เรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะพี่ยา
เก็บขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
มาว่า
อ๋อขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่ ครับ
ขอบคุณมากครับ